ฉันคือราชินีของทอดและสาวก้อนแป้งอร่อยมาก ไอศครีมอร่อยมาก ไอติมน้ำมนต์กินปุ๊บแต้มบุญเพิ่มปลากระโดดไวน์แดงแชงเกรียเราต้องชิม เปิดตู้ เออเอาหมดเลย เออเอาหมดเลย
เอาครับ
วันนี้นะคะพามาร้านเล็กๆร้านหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าร้อยสิบบาทเล็กมากห้องแถวแบบสมัยโบราณอ่ะฉันเดินให้ดูหนึ่ง สอง สาม สี่จบจบหน้าบ้านแล้วสี่เก้าเขาว่ากันว่าไอศครีมอร่อยมาก
อร่อยมากขนาดไหน มีรสชาติแปลกๆเยอะมากขนาดไหน
เดี๋ยวไปถามกัน
สวัสดีค่ะวิร้านน่ารักร้านน่ารัก
ก่อนที่จะถามไอติมถามขนมเบเกอรี่อะไรทุกอย่างร้อยสิบบาททำไม
ร้อยสิบบาร์คือเชฟของเจ้าของร้านเนี่ยก็คือได้ไอเดียมาจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยที่อยู่ในซอยเจริญนครสิบแต่ทีนี้มันมีทีเด็ดกว่านั้นฉลาดคณิตไหมครับ <laughs> ตัวเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับพอถอดเลขฐานสองขึ้นมามันเท่ากับสิบแปดเป็นตัวเลขที่มันเป็นอุณหภูมิของการทำไอศครีมคำว่าบาร์คือคำว่าติดลบ
Oh my god ร้อยสิบบาทคุณชื่ออะไรคะ
ที่ในวงการละไม้
ตอนนี้อยู่นอกวงการหรือในวงการ
อยู่ในวงการแล้วกัน
เป็นเจ้าของร้าน
เป็นขี้ข้าเขาอีกทีหนึ่งครับเป็น
อ๋อ
manager ของที่นี่
เดินเข้ามาเนี่ยไม่เห็นว่ามีแค่ไอติมยังมีตรงนี้ด้วย
ร้านเนี้ยทำมาหลักๆก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ยจะเป็นฝั่งที่ขายไอศครีมส่วนอีกแบรนด์หนึ่งก็คือจะเป็นแบรนด์ที่ขายเบเกอรี่คือ Baked by Ball ซึ่งทำมาตั้งแต่ปีสองพัน
เธอพูดเร็วมากฉันฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
Baked by Ball
Baked Bubble
ทำมาตอนสมัยปีสองศูนย์หนึ่งสามอันนี้คือขายที่บ้านเป็น
นี่
homemade เชฟจะเป็นอาจารย์สอนทำขนมเขาอยู่ที่อเมริกากลับมาทีก็เปิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เปิดออเดอร์เปิดออเดอร์
เปิดออเดอร์
ดูขนมพวกนี้ดิ monkey bread เนี่ยน่ากินมากแล้วอันไหนตัวเด็ดสุด
ควีนอามันเป็นขนมสัญชาติฝรั่งเศสครับมันจะเคลือบคาราเมลหนักแล้วก็หอมเนยแต่ตัวมันอ่ะมันจะไม่ได้โปร่งพองฟูเท่าตัวโครซอง
คืออะไร ครัวซอง เธอหอมมากหอมมากตัว plain มันก็จะมีคาราเมลคาราเมลแต่ฉันต้องซื้อกลับบ้านฉันต้องซื้อกลับบ้าน
แล้วแม่ตอนไปฝรั่งเศสไม่เคยเห็นเหรอ
เอาดีๆฟังยังไม่ออกเลยเมื่อกี้เนี้ย
ชื่อชื่อแม่พูดชื่อหน่อย
คือน้ำมัน บอกแล้วไงว่ากินอย่างเดียวไม่เคยอ่านชื่ออะไรทั้งสิ้นภาษาฝรั่งเศสก็พูดไม่ได้ไปถึงปุ๊บก็คือ this one this one this one แล้วก็จ่ายเงินเท่านั้น
นี่ใช่ไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากคนกินแล้ว
อร่อยมาก
คือครัวซองมันจะเป็นชั้นๆแล้วแต่ว่ามันจะพองแล้วเวลาเราหั่นไปมันก็จะฟีบแต่อันเนี้ยคือชั้นๆของมันอะหนาแน่นเลือบคาราเมลพวกน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยกัดเข้าไปต้องเริ่มเคี้ยวก่อนถึงจะรู้สึกแล้วมันอร่อยมากแค่คนเนี้ยคนเดียวเขาอยู่ได้เก้าปีพูดจริงนี่คือทำสำหรับวันนี้เลยค่ะเออเอาหมดเลยเออเอาหมดเลย
ใช่ครับ ว้าวตบมือครับโซเอาครับโซเอาครับ
ไป แล้วฝั่งนี้มีอะไรไหมแนะนำไหม
แครอทเค้กครับเราได้รับการันตีจากลูกค้าครับว่าแป้งน้อยมาก
ชอบแครอทเค้กมาก
อีสาวก้อนแป้ง
ฉันคือราชินีของทอดและสาวก้อนแป้งเค้กเนี่ยปกติไม่กินกินอยู่สองอันคือบลูเบอร์รี่ชีสพายกับแครอทเค้กบลูเบอร์รี่ชีสพายเหมือนมันเป็นความทรงจำสมัยเด็กกรอบๆหนาๆส่วนแครอทเค้กอยากกินของหวานแต่อยากทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนแบบฉันยัง healthy ก็เลยกินแครอทเค้กเอออร่อยว่ะเธอเห็นไหมแครอทเค้กเนี่ยเขาจะมีไส้ข้างในแน่นอนต้องมีแครอทฉันนึกว่าฉันสุขภาพดีแต่ฉันกิน ครีมข้างบนอะเปรี้ยวๆมันๆทำให้เราอะไม่หวานเกินไปกับสิ่งที่อยู่ข้างในนี้ข้างล่างส่วนความหวานทั้งหมดที่ได้มาเพื่อรู้สึกว่าได้มาจากลูกเกดกับแคนเบอรี่เท่านั้นคือไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหแบบเพิ่มเติมอะไรเยอะแยะดีถ้าได้กินกับกาแฟร้อนๆนะโอ้โหอร่อยเลยอะ ร้านไอติมทั้งหลายแหละทำไมทุกคนต้องทำร้านเล็กๆเก๋ๆแล้วก็มีรสชาติว้าว
ไม่เห็นแปลกเลย blue cheese ราสเบอร์รี่
บ้าแล้วไอติมน้ำมนต์กินปุ๊บแต้มบุญเพิ่มหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
เคยกินน้ำมนต์เหรอ
บอกไม่ได้ว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนเพราะว่าไม่เคยกินน้ำมนต์
คอนเซปต์อะครับเราทำมาในวันพระตอนนั้นเป็นวันมาฆบูชาซึ่งมันจะมีไอติมอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นคู่บุญเขานั่นก็คือพวงมาลัยซึ่งวันนี้ไม่มีหมด
พวงมาลัยวันมาฆบูชาจูงมือกับแฟนมาหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์บางอยากจะได้บุญไม่ไปเข้าวัดละคะมากินไอติมน้ำมนต์กับไอติมพวงมาลัยไปเข้าวัดค่ะลูก
รสชาติก็คือตัวนี้นะครับเราทำมาจาก olive oil ครับแล้วก็ใส่กับ white chocolate น้ำมันมะกอกเนี้ยมันโดนอุณหภูมิกดกับเนื้อไอศครีมกับโดน white chocolate เนี่ยมันเลยจะทำให้มันเหมือนกับน้ำตาเทียมที่มันอยู่ในขันน้ำมนต์มันจะมันๆ
อ๋อ
แล้วก็ไอตัวแดงๆที่พี่คริสทานเมื่อสักครู่นี้นะครับเปรียบเสมือนบาปบุญครับหรือสิ่งไม่ดีนั่นเองเหมือนผีอะครับในละครหรือในหนังพอเขาโดนน้ำมนต์เขาจะมีความแสบร้อนเขาจะกรี๊ดกราดแล้วก็เลยเอาอันเนี้ยมาเป็นกิมมิคเล็กๆอันเนี้ย
ให้คนแบบ ออกไปจากตัวฉัน
ไปออกไป
ออกไป ถัดมานิดเดียวปลากระโดดไอติมปลากระโดดคือจริงๆไม่ได้คิดรสชาติของเราคิดชื่อให้มันประหลาดใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ครับเราเราใช้ปลาจริงๆมันจะเป็นปลาตัวเล็กๆอะครับที่เวลาเราจับปุ๊บมันจะกระเด้งเด้งเด้ง
ทำไมฉันถึงอยากกินสิ่งนั้นกับไอติมหรอ แปลกอันนี้แปลกไป เหมือนเธอกลับจากหัวหินแล้วเธอแวะแม่อะไรสักแม่หนึ่งแล้วเธอก็ซื้อปลากรอบถุงใหญ่อะแล้วเธอก็กินแต่มันเสือกเย็นเข้าใจยังเขาขายดีก็หมดแต่ฉันแค่ไม่ชอบฉันอยากให้เธอลองอันไหนไม่ไหวเราก็บอกไม่ไหวเราไม่โกหกต่อมาเอาอีกแล้วนะปลากระโดดต่อด้วยน้ำปลานะ
เราเคยกินรสน้ำปลามาแล้วเราไหวครั้งแล้วเราไหว
แล้วยายพลอยชอบมากแต่ปลากระโดดไม่ไหว <laughs> ปลากระโดดมาทั้งชิ้นเลยเมื่อกี้ ไม่มีกลิ่นน้ำปลาเลยอ่ะ
สะกดกลิ่นกด
แต่เค็ม
เชฟครับได้มีโอกาสได้ไปเป็นวิทยากรกับทางเรือนจำกลางหญิงจังหวัดระยองตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากจะได้ product product นึงที่เป็นของดีประจำจังหวัดระยองเราไปเจอโรงงานน้ำปลาครับซึ่งมันดีมากมันหอมมากทานกับอาหารแล้วอร่อยมากเราเลือกแล้วครับว่าอันนี้เป็นน้ำปลาดีเราเลยเอามาลงใช่
อืม ของจังหวัดนี้ก็เลยเอามาชูให้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งมันอร่อยค่ะแต่ว่าคริสอาจจะไม่ใช่คนกินของคาวกับความเย็นไม่ไม่ถนัดแบบนั้นแต่บางคนอ่ะชอบจริงๆแล้วไอ้พวกอาหารมิชลินต่างๆหลายอย่างก็ชอบทำเย็นมาคริสก็งงฉันกินไม่เป็นเองไม่ใช่ความผิดของเชฟ หยุดหยุดหยุดไวน์แดงแชงเกรียเราต้องชิม เปิดตู้ เปิดตู้ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหไว
อร่อยมากดีมากๆดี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 ขอเติมได้ไหมคะ
ไวสุด ไว <laughs>
อุ้ย Hit the road Jack ดูน่าสนใจ
เราเอาชื่อเนี่ยมาจากเนื้อเพลงเพลงหนึ่งคือมันจะเป็น feel เหมือนประมาณว่าดื่มเหล้าเพื่อให้ลืมใครสักคนหนึ่งเป็นไอศครีมที่เป็นช็อกโกแลตมันจะมีความขมหวานกล้ำกลืนและการพัฒนาถึงใครสักคนหนึ่ง
เอาล่ะ ถ้าเธออายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด เธอยังเข้าผับไม่ได้ เธอมา หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ บาท แล้วเธอก็ Hit the road Jack ขอทั้งกล่องค่ะ อืม หนาแล้วก็แน่น เข้ม ช็อกโกแลตสุดๆเลยอะ
เราเล่าอ่ะ
เล่าได้อยู่ เหล้าจะมาปลายๆค่ะ เธอฉันพูดเล่นนะ กินยังไงก็ไม่เมา พูดจริงๆ มันเป็นการเสริมรสชาติเฉยๆ ซึ่งอร่อย ต้องยอมรับว่าไอศครีมร้านนี้คือเนียนมาก ปิดทุกวันจันทร์อังคาร มาได้ที่นี่ มีที่จอดรถไหมคะ
จอดรถหายากมาก ก็จะจอดรถได้ที่วัดสุวรรณหรือไม่ก็ที่ไอคอนสยามครับ แล้วก็เดินมา เป็นการ burn แคลอรี่ก่อนเพื่อมาเติมแคลอรี่เข้าไปอีก
ก่อนที่เราจะมาเติมสั่งออนไลน์ได้ไหม
ออนไลน์ตอนนี้ได้ที่เพจ Facebook ครับ
มาไม่ไหวก็สั่ง Delivery ไปกันแล้วกัน ส่วนใครจะมาอย่าลืมไหว้ศาลเจ้าด้วย แล้วก็อย่าลืมน้ำปลาด้วยน้ำมนต์
ไม่ไม่สั่งปลากระโดดออกไปเนี่ย
เออเดี๋ยวสั่งข้าวต้มตุยกินที่บ้านดีกว่า ปลาค่อยไปตอนนั้นละกัน <laughs> ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยมาก